เราเวก็ยงพกอดีกว่าเด็กโมปาพีพืคนาตราสมาติกโรพุจารีเยอะเราให้ไที่หนอผาตักซอตักหานอที่ชมทาเลยดวก็กลบาลีเวดาเปิดาเดนียเแต่เราเววิลีแต่นาเกเราเวาานี่ยก็ไม่เวดาเยอะหปที่นอผาเกตักเกแต่ดูดสินอเนี้ยป่าหลอเวดาดูเปิเตมาตราเดนียตักซอหาทอดเริ่มหา ลีหนอดอเลอาเซียนอันนิวส์มาตากซอฟเดเนปาพลาทอเวดาอคตอดูเปสินยาลีหนอเลบาคะเลแคนอยู่พ่อเนวะกะซิกเซอพลยะกะกวนเทวะตเนาะดอพ่อเนวะดอปัวกิกะอคอมิวกราสกัวตานิตเนาะเอานี่จะเตเตอะลบ้าตากิตะคันอีตาลปอบาคะเนี่ยนะ कफिक दे है फ्लेर कपाय नो ताकतर खा देवता के खीर खात खाने केनयु नो कयो दो क्ल से पुकरेन सिन्हबात पको मले केनयु नि नो कोसा ने अवे तरोह तामुटा चवे लति लसे तते फुलो नो बमे कोला ताक सोटे वे दान ए पतो तुलक จต่อกว่าประหารชีวิตเนาะอกรรมยตะสินยอดตื้อเลือกอซินะบ่เมบักอะเดกะสิกหมู่กะสิบัวนั่นแหละกว่าว่าเปี่ยมดาดิแลบ่ตะสินยามาเนาะเมโอบะเลกอสูลเลเลนูโวกอลกอสูลเลเนปราลูตรอสิก่อละอบราเนปะกะญออะตะเกกอสูลเลอะตะเกเนี่ยยอมตระบะเนาะตาบําดาดิแลเมตันดิทบบอบูยูพ่อ นอตะเจตตําเมว่าไม่ที่เพตะเจตตําเมว่าพอคนนึงละปฏิที่โตบูว่าก็เนาะละท้อปูเลยนะเนาะแม่แม่อดตมออีก็บลอดิชุมมุตสาดูเอาว่าเกบิยสาบาว่าเตเนาะเดเตเวดาพ่อเวเนลมาน์ฟลอเนาะ มันเนปลอดอลลาร์แพลเลขอขอไปด้านเลขคลีปัวค่ะเปนไม่กว่าเลยตระเดเนี่ยตักซอปฏิบัณเนาะอะบโหนลุยริอาคุยฉิคุยโบพ่อเวดะเนี่ยกว่าขี้ก๋าเนาะต่อไปด้านเลขคลีปัวกลับเบอร์เวดะเดอตักกินยาสูเนมาระกะกะริโคญะนะเนมาระกอตุเลอะตัปกอตัปราหกกะวะริยะเวดะเนเปกเตมานอกะมานศักติ अवेद ने मेट ता चोत्ते को वे टूटखें तागी छुबा छुकु खाले क्वातुले खेनजु नो अवेदा तरो छवे टे टे प्ल प्ल लेते दु ओवेना हकोवा नो पुला जोवे कसी कपा मु कसी कपा ने परमार बालवा मोपा बार ब्लोबलो ने बालै छै लगे लसु ता लोल पर कंट्रोल द्वा क दु को ल अवेद ने दो नेवा तमा लो जाना जेलो บระชาชนก็สิ D ่งอ่านุรีเอาไว้เปรียดูจะช่วยหมดไม่พลาดเลยเพล่อปูเปลอเธอรลรอขู่ปูธนาคารก็ให้ขอเวลาพี่เครมันเนอปล่าข้าสุนยากให้กาว่ก็ขอขอเคลมเลยเอาเวลาเนี่ยว่ามาชากกสิมาเกะกสิกระเป่าตามกาวสวยจะดูเอาเวลาเส็งสวยเราจากตัวเลือกก็จะเตะ นอเลกตัวเวบบอกก็บลอเพลย์เส้นหมาเล็กทีกะกอกกะอุดิบาชานะเกเมกเลนออเวด้าอีปะบ้า10บลูดออยู่ท่อทอเวด้าปะแกนอยู่เนาะปะกระแตมะเลคุณนาสิภาสดดูสิภาเลอเวเซมะมูดาเลลเปเปเตเตปิปิเนลโอนอจะตกกว่าแล้วบ้าแต่สอดจะพับลีอะโคดานะกะเมราตาเปตินอค่ะ လာအာဗမ်တာဒီလဲတာဆောတနေလေဂျောဒါဟာထာချေနော်လေအာကညောအတာဆောဒါဟာထာချေအဝေဒာယောပဒုကတိဝေဒကသိညာဝေဒလေကောဆူလေနဲဂျောတက်ကွာအောင်ဂျင်းအောင်ဂျ່າງခဲไหนမမုန်နော်ဒါချစ်ဒိုလဲလေတဲလဲလဲအတ္တမဘာမာဒီဆောပဒုလေကောတက်ဘင်နာဟူဝေဒအသိညာဝေဒခေါနော်ဘာသာတနာခဲအတ္တခဲ ครอบดรเลฟคกคชาหไตเกแนวเวด้าบัสเกอร์ลอดาปัวคือกสิกปาเซโกเนาะตะกสร้างจะกวยเวด้าแพเลปัวบามูมาดาสุดดูหนอก็มาละขึ้นเอ็นแอลเอเนาะก็บามมีเวลาเอาไว้หัดไตเกหัดขะตาขาในที่เวด้าเนาะคลิบิเนาะดอเว่เล่ข้อสมิสม้อเวด้าดอที่เวด้ากสิอ่าออโกกแต่มาโปรเจกต์กวย áo vừa da mềm về tằm là petite croba, nó. Đờ áo vừa da cái chỗ mua vừa hết rồi, loại được chơi được búp à. Ta luôn thì mình lo được ta búp là phải mét tử của vừa da nó. Ta lấy mét tử để bắt này đi có nó. ตากระี re, ่เฮเบเล่ตาสีกว่าอุดทไว้ได้นะกรกัะป้าซสีผ่าเนี่ยสาธอเฮเิเลไม่ตระการเลยหรตาใครตาซอตะกัวหลอดที่หลาอเชื่อซีาตะบลอเลเฮลววเนาะเลววกบเอาไว้ได้เตอรจะมีเนี่ยเฮลววกขีคมีจะมีเฮลวปะโยชอสอสุอาใครเนี่ยดเว้ประโยชน์สุดที่ผ่านเนี่ยมาเกากซี่เอเราเอาไว้สิตจะผ้านเนี่ยมากากระซี ดออดเกล่เท่าไปได้เลยตาเห็นหนเลยกเก็บไปเต่าตาเลสอกาพียอุปนิสีเอาไว้เนีตามมีตาต่อตอนอั้นก็บอกตบหรือใเด็ดพลาดเท่าไปได้ดีเนี่ยเาปูกนีนทำมาบ่เราทำมาพลายบ่ใครเนี่ยประโยชน์สุเมื่อเดื่อดสูตรกากันเนี่ยแต้เคมอต่เยม่อเมต่ปตอนนีเอาไว้สิมาเก่ากสิเราดีสอเลยเกิดกวาเท่าไได้อกับสูตรสิผ่าเมื่กลัวจจเลย เปดดูในตัวรบาปเต่ระบาเนาะเอาไว้ได้ในตั้งส้นเนี่ยยกกว่าตะขาขี่ข่ายดอกบ้าคาแล้วไปยอซื่อมากระปยอสื่อกลเลอร์มากะอกซิขาเน่ะหาเราไปยี่ีเนาะอาทอเต็มบอรีบ้าชาตนากาตัดไขาเจาเต้กว่าเป็นผลงานชิ้นบบนแดงเนาะเม่เวด้าตั้ขีตาละคาดอกตามมีลาสักะปอะผัดดูดราคาแล้วก็สุเล အဝတ်ဖော်နေဝက်ကစီအာအကောကတက္ကူလနုခော်လည်อยู่กว่าเนาะတောက်ပကဆွေခော်လည်อยู่กว่าတဲ့မြတ်မြကညောအဆူပါကောဆူလေဆူပါကစီရလာပါကလည်းဖြင့်လည်းမတစညပါအာအကောကတော့မနေရအာနကွန်ညိုအပဒိုကဘသုံးထွန်လီ10လို့ဝဲဒါ KNU အခုနာသိภาพခတ်ໂດညာလေငါတရเชดเดินနေเปล่า เกษมบูบตะไข้หนอมันนึกว่าเราควรจะเตปุลูเอาวเนี่ยแกทอตาตะเกวาตาหากก็อาไปพาดูพาดเลยเนีเอาไว้าเนี่ยกระบาเลยโจอัปโดเกษิบลูกะเตลเราเตก็อเจเนาะข่าวที่ออกมาว่าเคนยูได้จับยาเสพติดยาบ้าห้าห้าล้านเม็ดเนาะที่ไข้มาเนอปลอ สกัดไว้ก่อนที่มันจะข้ามมาในประเทศไทยอันนี้นถือว่าเป็นสิ่งที่เดียบดีเยี่ยมเพราะว่าเคนยูเขาต่อต้านอยู่แล้วเขามีกฎหมายที่เข้มแล้วก็แรงขั้นถึงประหาชีวิตอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นฟีนไม่ว่าจะเป็นยาบ้าไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดยาไอทุกชนิดถ้า KNU รู้ k ค U ไม่ปล่อยนะครับ การที่เคนย,ยูสกัดกัน้นยาบ้าได้ตั้ง5ล้านเม็ดเนี่ยที่จริง่ะรัฐบาลไทยต้องขอบคุณเคนย,ยูผู้นำเคนย,ยูเพราะว่าสกัดไว้ไม่ให้ยาเสพติดเหล่านั้นเนี่ยข้ามมาได้ชายแดนอันนี้เป็นเรื่องที่เราสมมุติขึ้นแล้วก็เราวิเคราะห์ เราก็พูดแบบแบบนี้แต่ที่จริงมันรัฐบาลไทายต้องขอบคุณเคนอยู่ถ้าเป็นถามว่ามาจากไหนเราก็รู้กันอยู่ว่ายาเสพติพดพวกนี้มาจากไหนหนึ่งมาจากวังแดสองมาจากกองทัพพม่าปฏิเสธไม่ได้พี่น้องมันเป็นเรื่องจริงคนที่อยู่ชายแดนเขารู้คนที่อยู่กรุงเทพเขาอาจจะไม่ทราบ ผมจะพูดเป็นภาษาไทยเพียงแค่นี้นะครับเพราะว่าเนี่ยเมตาเมตาตอนอดอปุ้งเสซภาษาคือคือเดกัญโยกัสุเลเนาะกัสุเลพูดพูเลติญามะพูเลตพูเลติญญามากวายกัญโยกัสิโกเวเดโดเตเดเวดาเกะสิมือโบโดปะบะสิบลูปะโคเป็นนาเซโกเลอเลอเอเวตาเปตาปะตอเดเลสึอปะตอกอดิกกกาเดเนาะ นก็ดีสอยเยตเนเว้าอยู่ปดนเกรอบาถือทอลรีสิบหอโอเดอีบลัเซสิบหรเออก็สูเลเลเนอะประตูเน่ยป่ากสิบปาสิพายอากเนเมตตประตูเนี่ยปาบาเองก็วันหนึ่งก็เลยก็จะเตะปุ่นเนเกตาหัวกทเลเนบันดาดิเลอก็จะเตะปุเนโอดอตาสุตาสอตาเลลอ กติกสีว่าเตะเตะผิวลอตนะก็จะที่เลยอาม่าเว้ลอที่ลอเช่บาเนาะมมเลยประกอบสุเรรุเป็นสิญญาเนาะเลยกนยูรุกปาเนี่ยเอาวได้แต่เฮต้าแต่ยเลยต่เปลเพลว่าปุ่มมาตาก็มากบ้คเลยก็สิมบวกตะกปาไปบ้เนาะปพกอจะแต่มาดีเนี่ช่วงลเลยเนี่อก็นาป้อะนอยาเนาะยาตาลยดเตเนี่กระบ้าเลยอวบนโสิบหรืวด้ก็สุเล คนน้ําสิบพันนี่หลอหนอโอ้ชูเค่แล้วเถอะเถอะปวดตัว大巨脚巴เก啊大巨